อันนี้มี ผู้หญิงมา ซื้อบริการหนุ่มสุรินทร์ครับ <laughs> เขามีแต่ผู้ชายซื้อบริการผู้หญิงนะครับ อันนี้ผู้หญิง
ผู้หญิงมาซื้อบริการ
แมน ผู้หญิงซื้อบริการผู้ชายนะครับ 3,000
สร้างซื่อ
คือมัดผ้าเท่เลย
ๆฮะ
เสื้อตัวเมื่อวานดิ น้ำว่าอาบ
อาบไปยังเนาะ
น้ำว่าอาบเลยดิ
อาบไปยัง
โอ้ยน้ำว่าอาบเว้ย
สร้างจากมืออาบเทื่อหนึ่งยังมีราคา
เฮ้ยคนมันมีราคาด้วยคน
คนที่มีราคายังอาบยังดูแต่
ได้จักดอกนี่ ฮะ
หกดอกเจ็ดดอกแล้ว
ป๊าด มันคือมันเหรอวะ
มันขึ้นแล้ววันหนึ่ง มาบ่ทันเขา
ให้ขี่รถยังมากพ่อใหญ่
ฮะ
ซาเล้งเนี่ยบ่
เป็นไงกันไอ้โน่น
คือมีเบียร์มานำ
ใส่
โอ้คันนี้มีเบียร์ โอ้รถ หนุ่มสุรินทร์ ช้างผสมพันธุ์นะครับ
สมพันธ์ยังลงพอแห้งเลยสิมาไทยหยัง
อันนี้มี ผู้หญิงมา ซื้อบริการหนุ่มสุรินทร์ครับ <laughs> เขามีแต่ผู้ชายซื้อบริการผู้หญิงนะครับ อันนี้ผู้หญิง
ผู้หญิงมาซื้อบริการ
แมน ผู้หญิงซื้อบริการผู้ชายนะครับ 3,000 ผู้หญิงท้องต้องเอาเงินให้อีกครับ โอ้ เกิดเป็นช้างมีแต่กำไรนะครับ พี่แน่นี่สั่งมาได้ใส่
มาจากบ้านคุณ
ใส่ท่องเลยนะ
เออ
จักบาทซุมือนี่ผสมพันธุ์10,000บ่
10,000ไปเขาสิเซิงให้
จักหมื่นนี่ บ่ไอ้ค่าขึ้นได้ไหม
ค่าขึ้นเครื่องแรกก็10,000นี่ล่ะ
10,000บ่
ก่อน
แล้วค่าน้ำเชื่อเด้ คันได้ลูกออกมา
กันได้ลูกออกมาก็110,000อีกเป็น120,000
เอาขึ้นไปใส่ได้แล้ว
เอา
เอาขึ้นไปหนาเลยเอา
เว้ยสิวเว้ยสิวยังขึ้นหน้า
โอ้สิวยังขึ้นนานจะคือบอกไปตอนเรื่องสิว
โอ้ สร้าง100,000สิซื้อเงิน100,000ซื้อสร้างได้บ่
โอ้นะ
ซื้อสร้างบ่ได้เลย
เอา ฝนตกด้วยนี่
ตก
ไอ้นาเชษครับนาเชษ จักดอกแล้วนาเชษ ฮะ6 7 สร้างแม่นี่ซื้อหยัง
จักซื้อยังรถมันจะกองเขา15 ปีแล้วไหมยังโตหน่อยอยู่เนาะ
เนาะ ใครว่าได้สร้าง8 ปีเดี๋ยวนี้
15 ปีเลยนี่
15 ปี
เออ
มันคือสร้าง8 ปีแท้ เนาะ คืออีโตนั่นเจ้าไหม
สั่งมันกระเด้งบ่สั่ง
หาตารุ่น เป็นไง คือสร้างของเจ้าน่ะไหม
โอ้อันนั้นน่ะเป็นน้องตัวนี้
มันคือโตซ้ำกันนะ
ตัวนั้นมันน้องตัวนี้ไหน
ช้างแก่มันจักปีตัวนั้นจักปี ตัวสร้างพญาย
แปด
8 ปีก็ซ้ำนี่เลย
อันนี้ก็15
โอ้15 ปี
ก็มันแตกลายเปลือกกัน
เนาะ
เห็นบ่เต็มข้อเต็มหูอยู่
15 ปี
ขี่คือสิย่างวะอย่างไม่นี่
เออกลับเลย
อย่างยังคนเว้ยอยู่ใต้ฟ้า ฮะ
ส่งเทือก็ส่งกลับแล้ว ส่งแขก
เขามีลิมิตจักเทีย
เข้าเทือพ่อตัวนี้มันน้อย้บ่เอาหลาย
โอ เอา9 ครั้งส่งแขกครับ
อีกสองครั้งส่งแขก
ดู เจ้าชายนะครับยืนขัดขากินอย่างสบายใจ
พักอาทิตย์หนึ่งเอาอีกตัวแม่
ผ่อนคลายแล้วผ่อนคลาย
มีคิวทายอีกเนาะ
โอ้คิวหลายแท้
รอบนี้คิวนานี้แม่ลูกอ่อนนะแม่ก็มัน
นะ
ยังถึงพอ แต่จะจึง แสดงก็มอแล้วมันปะ
คุณชายก็ นะ ภาษาผู้ชายก็ ผ่อนคลายครับผ่อนคลาย ครับ เขาใช้บริการเสร็จแล้วก็ผ่อนคลายกินหญ้าเฉยไม่สนใจอะไรครับ อันนี้ผูกโซ่เดียวด้วย โซ่ก็เป็นโซ่เรือนะการันตี ครับดูหน้าดูท้ายดูอะไรครับเหมือนช้างในภาพวาดเลยเห็นไหม ท้ายต่ำๆหน้าเชิดๆโหนกหน้าใหญ่ๆ เป็นไง เป็นไง มีผู้หญิงมาหาถึงที่เป็นไง โอ้โห อารมณ์ดีนะผมถ่ายลงไม่ได้นะ ผมเคยถ่ายครั้งสองครั้งแล้วมัน ไม่ดีครับเพราะว่ามีเด็กมีเยาวชนมาดูแล้ว เขากด report แล้วทำให้ ช่องมีปัญหา อาจจะ ถูกปิดไปเลยก็ได้อย่างงี้นะ ก็เลย ไม่ถ่ายดีกว่า ถ่ายธรรมดานะครับ อาจจะเอาไปถ่ายลง เพจ Facebook อะไรประมาณนี้ โอ้ตดอีก ช้างตดดังปักปักปักปัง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 เหมือนกันนะเพราะว่า ตรงหางเขาปิดเป็นตูดไง ปิดตูดแล้ว นึกภาพเราเอามือไป ปิดท่อรถเนี่ยมันจะดังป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 ัง นี่ครับก็เอาหญ้าให้กิน อ้อยซื้อมาบ่นะเชษ
ตัวแม่เขาเอามาให้กินบ่ทันดอกหลายโพด
คุณจะเอาช้างมาผสมพันธุ์เนี่ยคุณต้องเอาหญ้ามาให้ตัวผู้ด้วยนะลืม
ต้องไปหาซื้อรถอ้อยหั่นหลายโพดมีแต่ตัวแม่เอามาให้
คุณต้องบริการอาหารอย่างดีนะ อันนี้มีหน้าที่แค่รอผสมพันธุ์อย่างเดียว มีหน้าที่แค่รอผสมพันธุ์ อย่างเดียว ดีเนาะช้าง แกมีช้างสองเชือกนะครับอีกตัวหนึ่งเป็นสีดอ สีดอก็รับผสมพันธุ์เหมือนกันแต่ว่าอย่างว่าเนาะ ถ้าเป็นผมผมก็เลือกที่จะผสมกับ ช้างงา แล้วก็เลือกเอาตัวงายาวๆแหละ ลักษณะดีๆเหมือนกันนะครับถ้าตัวไหนนิสัยดีลูกออกมาก็น่าจะดี ถ้าพ่อดื้อก็ พ่อดื้อก็ดื้อ นี่พ่อเขานี่สุดยอดนะฮะ ออกหน้าหนึ่งดังไปทั่วโลก อันนี้คนควานคนเลี้ยงนี่ก็เคยโดนช้างตัวนี้ทำนะครับ ก็เลี้ยงช้างแบบ ความเป็นจริงนะนี่ เฉดมันสุดยังนี่ สุดใหญ่ไหม
ฮะ
มันสุดใหญ่ยัง
โอ้ยังทันสุดใหญ่ดอก
ใหญ่ได้อีกวะ
ใหญ่จนฮอดอายุ25 ปีพุ่นแล้ว
25 ปีนะอันนี้เท่าไหร่
อันนี้17
โอ้ยอีกตั้ง8 ปี 8 ปีง่าสิว่าไขว่เลยบ่
ไปตัว
8 ปีสิบ่ได้ตัดบ่สิเอาง่วงขึ้นจังได๋
จักบ่ฮู้ถ้าแต่เบิ่งพ่อใหญ่รุ่น เขาบ่ตัดว่า
ท่องไปตอน17 ปีง่ายาวกว่านี้บ่
ซ้ำนี่ละ
อ๋อซ้ำนี่
ง่าก็ออกทรงนี่ละนี่
ไปยาวตอนเฒ่าอะ ยาวเร็วตอน
อายุ 20กว่าอายุ20กว่ามันเริ่มยาว ตอนน้อยๆมันก็เล่นง่ายอย่างซี่แหล้วแทงดินเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ซึกเองมันซึกออก
สึกออกครับ
โดยธรรมชาติมัน
แทงดินแทงอะไรก็สึกออก คิวยาวปะ
คิวยังอีก
คิวผสมพันธุ์
สองโต สองโต
2 ตัวเดือนนี้ อันนี้มีออกอีกบ่ลูก
ยังทำนี่ดอก
มีแต่ทองซื่อ
มีแต่ทองซื่อๆ ออกพุ่นแล้วปี63พุ่นแล้วที่มีทยอยออก
63อ่ะ
62ผสมไว้แล้วเด้
64เห็นวะ
โว้ทับไว้ตั้งแต่61เด้ปลายปี61เนาะ
โอ้ 61 61ใช้เวลาท้อง20
22 เดือน
20 21 22 23 24นี่คืออันตรายวะ
24 ปีคือโอ้24 เดือนคือมันผิดปกติแล้วต่าง
ผิดปกติฮะ ตัวใหญ่จริงสิวะ
อาจจะลูกไม่แข็งแรงและไม่พร้อมที่จะออกเลยท้องถึง24
ตัวไม่แข็งแรงไม่พร้อมที่จะออก
เดือน ถ้าลูกแข็งแรงเต็มที่มัน22 เดือนก็ออกแล้วปกติ
22 เดือน
ปกติคือ22 เดือน
สนุกกว่านี้ไม่มีแล้วครับ หญ้าก็ไม่ต้องเกี่ยวนะครับ เขาเอามาให้กิน หางนี่ไปใส่หาง
มันเศร้าหูกินแล้วนี่ หางมันลกออกเองหมด
ขาย โอ้ว่าแต่มันเบิดว่าแต่ตัด
โอ้บ่เคยมีขายน้ำเขาดอกหางนั่น ขายแต่น้ำอย่างเดียว
ขายสนามอย่างเดียว
<laughs>
ขายน้ำเชื่ออย่างเดียวครับ โอ้ใหญ่งามเลยเนาะ
มันเศร้าหูกินเรามันหลายโพดอ้อยนั่น
ตึ มๆแมน
ทางบักนัดทางยาคุณ มันพ่อมัน
โอเคครับก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ